ทำวิดีโอ สาม ช่องและค่อยๆเปิดขึ้นมาแบบนี้ มาดูวิธีทำค่ะ
ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเตรียมวิดีโอของเราที่เป็นแนวนอนไว้ สาม วิดีโอด้วยกัน เสร็จแล้วแตะเข้าไปในแอป CapCut จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าวิดีโอใหม่ และแตะเลือกวิดีโอที่เราเตรียมไว้ค่ะ เลือกได้แล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่ม พอเรานำคลิปวิดีโอเข้ามาได้แล้ว มองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง และให้เลื่อนหาคำว่า อัตราส่วนภาพค่ะ แตะเข้าไปได้เลย จากนั้นแตะเลือกขนาด เก้าต่อสิบหก เลือกได้แล้วให้ติ๊กถูก จากนั้นค่ะ แตะเข้าไปในคลิปวิดีโอของเรา ให้ขึ้นมาเป็นขอบสีขาวแบบนี้ และใช้นิ้วของเราค่ะ เลื่อนคลิปวิดีโอให้ขึ้นไปอยู่ทางด้านบน แบบนี้ค่ะ เพื่อที่เราค่ะจะแบ่งวิดีโอให้เป็น สาม ช่องและมีขนาดเท่ากัน จากนั้นให้กดลูกศรย้อนกลับ และมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง ให้เลื่อนหาคำว่า ภาพซ้อนค่ะ แตะเข้าไปได้เลย และแตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่ม Voice Overlay และแตะเลือกวิดีโอที่เราเตรียมไว้ค่ะ เลือกได้แล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่ม หลังจากที่เราค่ะนำวิดีโอเข้ามาได้แล้ว ขยายขนาดวิดีโอของเราค่ะ ให้ปิดในส่วนของขอบสีดำค่ะ จากนั้นมองดูทางด้านล่างให้เพื่อนๆค่ะ ย่อหน้าหรือว่าเลื่อนคลิปวิดีโอของเรามาอยู่ที่หนึ่งวินาทีค่ะ จะย่อหน้าหรือว่าจะเลื่อนแบบนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มองดูทางด้านล่าง แตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่ม Voice Overlay ค่ะ เพื่อที่เราจะเพิ่มคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาอีกหนึ่งคลิปค่ะ จากนั้นแตะเลือกคลิปที่เราเตรียมไว้ได้เลย เลือกได้แล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่ม จากนั้นเลื่อนย้ายคลิปของเราที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาค่ะ ให้มาอยู่ทางด้านล่าง จากนั้นขยายคลิปของเราให้เต็มจอค่ะ เพื่อปิดช่องว่างที่เป็นพื้นสีดำแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ ใช้นิ้วของเราเลื่อนคลิปวิดีโอคลิปที่สามให้มาอยู่ที่สองวินาทีค่ะ หลังจากที่นำวิดีโอเข้ามาได้ทั้งสามวิดีโอแล้ว จากนั้นเลื่อนวิดีโอมาตรงท้ายคลิปค่ะ และตัดส่วนเกินออกได้เลย ตัดส่วนเกินออกเสร็จแล้วเลื่อนคลิปของเรามาอยู่ต้นคลิปค่ะ จากนั้นเรามาเพิ่มฟิลเตอร์ให้กับวิดีโอค่ะ จะได้เห็นความแตกต่างชัดเจน ขอเพิ่มฟิลเตอร์ให้กับคลิปวิดีโอก้อนที่สองค่ะ จากนั้นจะแตะเข้าไปในคลิปวิดีโอก้อนที่สอง ให้ขึ้นมาเป็นขอบสีขาวแบบนี้ จากนั้นมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง ให้เลื่อนหาคำว่า ฟิลเตอร์ค่ะ แตะเข้าไปได้เลย จากนั้นแตะเลือกฟิลเตอร์ได้เลยค่ะ เลือกได้แล้วอยากปรับความเข้มให้กับฟิลเตอร์ มองดูเส้นสีเขียวตรงนี้ค่ะ และเลื่อนปรับได้ตามใจชอบ จากนั้นให้ติ๊กถูก จากนั้นแตะเข้าไปในคลิปก้อนที่สามค่ะ ให้ขึ้นมาเป็นขอบสีขาวแบบนี้ และแตะเข้าไปตรงคำว่าฟิลเตอร์ และเลือกฟิลเตอร์ได้เลยค่ะ เลือกได้แล้วให้ติ๊กถูก จากนั้นเรามาลองกดเล่นกันดูค่ะ จากนั้นเพื่อนๆตกแต่งเพิ่มเติมได้เลย เสร็จแล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าส่งออกเพื่อบันทึกและนำไปใช้งานได้เลย
เพื่อนๆท่านไหนอยากทำวิดีโอ สาม ช่อง ลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดู ได้ผลยังไง ติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ